เรื่องของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับ ตอนนี้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่แบบสุดขั้วมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพของโลกในอุดมคติ หรือไม่ก็วันสิ้นโลกไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ไอสถานการณ์น่ากลัวๆแบบนี้นะครับ เราได้ยินกันบ่อยมากเลย เหมือนกับว่าอีกนิดเดียว AI ก็จะครองโลกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันมีมุมมองอื่นอีกไหม หรือว่านี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้จริง ๆ เพื่อที่จะหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากคำทำนายเกี่ยวกับ AI ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แล้วไปดูกันว่าจริง ๆ แล้วปัญญาคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะเปรียบเทียบแหล่งที่มาของการค้นพบ ระหว่าง AI กับมนุษย์ แล้วก็จะพูดถึงประกายแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ให้เราแตกต่าง และสุดท้ายเราจะมาลองมองอนาคตในมุมใหม่กันค่ะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่คุ้นเคยกันดีที่สุดก่อนเลยดีกว่า คือเรื่องของการทำนายอนาคตเนี่ยนะครับ มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากๆเลย แล้วยิ่งเป็นคำทำนายที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ โอ้โห มันยิ่งดึงดูดความสนใจของเราได้แบบสุดๆเลย ที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้คำทำนายวันสิ้นโลกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ มีมาตลอดในประวัติศาสตร์เลยตั้งแต่สมัยมัลทัสนู่น มาจนถึงคำเตือนที่เราได้ยินกันทุกวันนี้ แล้วส่วนใหญ่นะครับ มันก็มักจะพลาดเป้าไป เพราะว่าคนทำนายลืมนึกถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดไปอย่างหนึ่ง นั่นก็คือนวัตกรรมของมนุษย์เรานี่แหละครับ แล้วพอเราย้อนกลับมาดูเรื่อง AI ในยุคนี้ มันก็เหมือนกับหนังม้วนเดิมเลยครับ คือมันมีแค่ 2 ทางเลือกให้เราคิดตาม ไม่เป็นโลกยูโทเปียที่ทุกอย่างถูกควบคุมเป๊ะๆ ก็เป็นโลกที่พังพินาศไปเลย เพราะควบคุมอะไรไม่ได้เลย และนี่แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆเลย เพราะคำทำนายพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่บนฐานคิดที่ว่าปัญญาคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีพัฒนาการยังไง ซึ่งเราต้องมาดูกันครับว่า ไอ้สมมุติฐานที่ว่าเนี่ยมันถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า คือมุมมองที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันนะครับ ก็จะมองว่ามันเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับ จากเครื่องคิดเลขธรรมดาธรรมดา ก็พัฒนามาเป็นโปรแกรมเล่นหมากรุกที่เก่งมากๆ แล้วตอนนี้ก็มาถึงยุคของ Large Language Model หรือ LLM ซึ่งหลายคนก็เชื่อว่า แต่ละก้าวเนี่ยมันกำลังพาเราเข้าใกล้ปัญญาในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คำถามก็คือ การที่เราเอาเครื่องคิดเลขมาทำให้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นจิตใจที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้จริงๆหรอครับ นี่แหละคือคำถามหลักของเรื่องนี้เลย คือถ้าเราจะพูดกันจริง ๆ นะครับ มันมีความแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ปัญญาประดิษฐ์แบบที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่เครื่องมือคำนวณที่เก่งมากๆ เท่านั้นเอง แต่ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ AGI ที่หลายคนพูดถึงเนี่ยนะครับ มันคืออีกระดับหนึ่งเลย เปรียบไปก็เหมือนกับคนคนหนึ่งเลยแหละครับ ซึ่งคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของมันก็คือ ความสามารถในการสร้างความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมาได้เอง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้จากมันเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้เลย ไอ้ความแตกต่างตรงนี้แหละครับ ที่มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า โมเดลในการสร้างความก้าวหน้าเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันคืออะไร โมเดลของ AI เนี่ยนะครับมันคือการเรียนรู้จากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว คือมันจะอ่านข้อมูลจำนวนมหาศาลเข้าไป แล้วก็หารูปแบบหาความเชื่อมโยงในนั้น ซึ่งบางคนก็เชื่อว่าถ้าเราแค่ป้อนข้อมูลให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆทำให้โมเดลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะ วันหนึ่งมันอาจจะค้นพบอะไรใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ได้เลย แต่คำถามที่น่าสนใจมากๆ คำถามหนึ่งก็คือคำถามนี้แหละครับ มันเผยให้เห็นจุดอ่อนของความคิดแบบนั้นเลย เพราะว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้วการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์เราเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเอาข้อมูลเก่าๆมาวิเคราะห์ซะหน่อย ไอน์สไตน์เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ถูก train ด้วยข้อมูลมหาศาลซะหน่อย แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนเขาคือความสงสัยใคร่รู้ ความหลงใหลในปัญหาที่มันยังไม่มีคำตอบต่างหาก ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เรามันคือแบบนี้ครับ มันคือการก้าวกระโดดไปหาคำอธิบายใหม่เอี่ยม ที่ไม่เคยมีใครคิดได้มาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ และนี่ก็พาเรามาถึงประเด็นที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ ซึ่งเราจะเห็นภาพชัดขึ้นมากๆ จากการเปรียบเทียบนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่าง LLM กับเด็กคนหนึ่งเนี่ย มันแทบจะอยู่คนละขั้วกันเลยนะครับ คือเราจะบอกว่าแชทบอทตัวหนึ่งมันดี ก็ต่อเมื่อมันเชื่อฟังและตอบได้แม่นยำใช่ไหมครับ แต่กลับกันเราให้คุณค่ากับเด็กคนหนึ่งจากความคิดสร้างสรรค์ของเขา จากการที่เขากล้าตั้งคำถาม หรือบางทีแม้กระทั่งการที่เขาไม่เชื่อฟังนี่แหละครับ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ เส้นทางการพัฒนา AI ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันกำลังมุ่งหน้าไปสู่การเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการทำตามคำสั่ง ซึ่งมันกลับยิ่งทำให้ AI แตกต่างจากความเป็นมนุษย์ออกไปทุกที ไม่ใช่การมาบรรจบกันอย่างที่หลายคนคิด พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว ลองย้อนกลับไปดูคำทำนายที่เราคุยกันตอนแรกอีกทีสิครับไอ้เรื่องที่ว่าอนาคตจะถูก AI ครอบงำเนี่ย ความจริงก็คือ เราไม่สามารถทำนายอนาคตได้หรอกครับ เพราะเราไม่สามารถทำนายได้ว่า พรุ่งนี้จะมีความรู้อะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นบ้าง ก็แง่ละครับ ถ้าเราทำนายได้ ป่านนี้เราก็มีความรู้พวกนั้นไปแล้วตั้งแต่วันนี้สิครับ หลักการคิดแบบนี้นะครับ มันให้มุมมองที่เป็นบวกมากๆเลยนะ คือแทนที่เราจะไปนั่งกลัวคำทำนายต่างๆ นานา มันกลับบอกเราว่า ความท้าทายทั้งหลายที่เราเจอเนี่ย มันไม่ใช่โชคชะตาที่น่ากลัวที่เราต้องยอมจำนนนะครับ แต่มันคือปัญหาที่รอให้เราเข้าไปแก้ไขด้วยความรู้และความคิดสร้างสรรค์ของเรานี่แหละ ลองนึกภาพตามนะครับ การที่ AI ช่วยประมวลผลข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์เนี่ย มันไม่ได้แปลว่า AI เป็นคนค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่นะครับ มันก็ไม่ต่างจากตัวกล้องโทรทรรศน์เองนั่นแหละ AI เป็นแค่เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ชิ้นหนึ่ง ที่ถูกใช้งานโดยจิตใจที่สร้างสรรค์ของมนุษย์ เพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ดังนั้น เรื่องราวที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่ว่า AI จะทำอะไรกับเรานะครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เราที่มีความสามารถพิเศษในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เนี่ย จะเลือกทำอะไรต่อไปต่างหาก เพราะอนาคตมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปนั่งทำนาย แต่มันคือสิ่งที่เราต้องลงมือสร้างมันขึ้นมาครับ